ดูดวงระหว่างวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 2566 ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ทางด้านการงาน ช่วงนี้อาจต้องระวังว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องงาน หรืออาจโยนงานเข้ามาให้คุณมากขึ้น จนงานล้นทับคุณมากกว่าเดิม และหากคุณสมัครงานในช่วงนี้ อาจมีติดต่อมาก็จริง แต่ยังไม่ใช่งานที่คุณชอบหรือว่าถนัดนัก ทางด้านการเงิน คุณจะคิดหน้าคิดหลังก่อนใช้มากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากช่วงนี้คุณรู้สึกอยากเก็บเงิน หรือต้องการมีเงินก้อนไว้ใช้ทำอะไรในอนาคต อาจมีคนเข้ามาชวนลงทุนในช่วงนี้ได้ แต่ต้องคิดให้ดีก่อน ทางด้านความรัก คนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่หน้าตาดี คารมดี คุยเก่ง ดูเข้ากันได้เข้ามา แต่จะเป็นลักษณะคนคุยกันไปก่อนมากกว่า คนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ คนรักของคุณอาจมีเรื่องอื่นๆให้สนใจ หรือมีเรื่องกังวลใจบางอย่างอยู่ อาจทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดชืดในช่วงนี้ ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการเส้นยึดขยับตัวยาก